สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง generativeai.in.th นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคลิปซีรีส์ Google Gemini นะ ตัว Generative AI ของ Google นั่นเองนะครับ โดยคลิปนี้จะพูดถึง Gemini for Google Workspace ทุกคนคงจะรู้จัก Google Workspace อยู่แล้ว มันก็คือชุดซอฟต์แวร์ของ Google นะ ที่ประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะ เช่น Gmail Google Doc Google Sheet แล้วก็อื่นๆนะครับ ปัจจุบันนี้นะ เราสามารถใช้ Gemini เพื่อช่วยงานในโปรแกรมเหล่านี้ได้แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังใช้งานได้เฉพาะ Google Workspace ที่ต้องชำระเงินนะครับ ถ้าเป็น Gemini for Business เนี่ยก็จะเป็น 20 USD ต่อเดือนต่อ user อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สำหรับบางคนที่ใช้เป็น Google Workspace for Education ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวผู้ดูแลระบบเป็นคนเปิดปิด ส่วนวันนี้จะมาสอนว่าถ้าบุคคลทั่วไปจะใช้ยังไงนะครับ ขอเล่าให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าตัว Gemini เนี่ยมันจะไปทำงานร่วมกับโปรแกรมใน Google Workspace ยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะพูดถึง Google Doc ก่อนนะ สมมุติเราดู Google Doc นะครับ ตามวิดีโอโฆษณานี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดปุ่มเนี้ย Help me write นะครับ จากนั้นก็ใส่ prompt ไปเหมือนเราคุยกับ Gemini ปกติ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย มันก็จะถูกสร้างแล้วก็เราสามารถ insert เข้าไปในตัว Google Doc อันนั้นได้เลย ก็สิ่งที่ทำได้สรุปก็ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเขียนบทความให้เรา หรือไม่ก็ทำการ refine บทความเนี่ยให้มันสั้นสั้นลงยาวขึ้น เพิ่มเนื้อหาเข้าไป หรือเปลี่ยนเขาเรียกว่าเป็นบริบทการพูด เปลี่ยนโทน เปลี่ยนทำนอง ให้มันวิชาการมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ สามารถสรุปเนื้อหาที่อยู่ในเอกสารเราได้นะครับ คิดไอเดียใหม่ๆนะ โดยอ้างอิงจากสิ่งที่มันอยู่ในเอกสารเราก็ได้ หรือไม่อยู่ก็ได้นะ แล้วก็สามารถให้มันตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นได้ แล้วข้อสุดท้ายสำคัญนะ Proofread Grammar แล้วก็เช็ค spell ได้ ปัจจุบันนี้นะครับตัว Gemini for Workspace เนี่ย มันยังเป็นเวอร์ชั่นที่ยังทดลองอยู่นะครับ และเขาจะเปิดให้ใช้เฉพาะบางคนเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่า Account เราใช้ได้เนี่ย มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาตรงแถวๆนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นรูปไม้วิเศษนะอันหนึ่งแล้วก็คลิกเข้าไปก็จะเป็น Gemini เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้นะ สามารถไปลงทะเบียนใช้ได้ครับที่เว็บนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้นะ ก็เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินด้วย Google ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กด I agree 3 อันนี้นะ ต้องมี 3 อันนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นตัวทดลองใช้อยู่นะ เราอาจจะต้องให้ความเห็นด้วยว่าใช้แล้วมันดีไหมอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีเงื่อนไขอื่นๆอีกประมาณนี้ และที่สำคัญจะต้องอายุมากกว่า 18 ปีนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองเอานี้ออกดูสิแล้วก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเลือกแบบว่าไม่อยากให้โดนติดต่อนะ ก็สามารถเลือกออกได้นะครับ โอเค พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้ว เขาก็จะบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ Workspace Lab นะ คือเรากดสมัครใช้ไปกี้แล้วนะครับ ก็เขาบอกว่าทุกอย่างนี่มันยังเป็นแบบ เริ่มต้นอยู่นะ แล้วก็เป็นชุดทดลองใช้อยู่นะ แล้วก็บางครั้งอาจจะมี คนที่แบบเป็นคนมาอ่านวิธีการใช้งานของเรา จากนั้นก็เริ่มใช้ได้เลย เนี่ยมันจะมีรูปเป็นไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ วิธีการเริ่มใช้งานก็ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเอกสารเราเนี่ย ตรงไหนที่มันสามารถพิมพ์ได้นะครับ มันก็จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมา แล้วก็พอคลิกปุ๊บก็สามารถใส่ prompt ได้เลยนะครับ เราสามารถใส่อะไรไปก็ได้เหมือนคุยกับตัว แชทบอทที่เป็น Gemini เลยนะครับ ตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมจะลองเขียน นี่นะครับ ผมเขียนว่าให้ create a cover letter for applying as a generative AI developer position at XYZ company นะ ก็คือให้เขียนจดหมายปะหน้านะ เวลาจะไปสมัครงานเป็น generative AI นะในบริษัทชื่อ XYZ นะครับ แล้วก็กดโอเคไป มันก็จะเริ่มทำงานนะครับตัว Gemini เสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นจดหมายไปนะครับ ถ้าเราโอเคนะกับอันนี้นะ เราก็สามารถกด ตัว insert ได้เลย นะ insert มา พอ insert มาก็เสร็จแล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถสั่งให้มันสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีกรอบหนึ่งก็จะได้ใหม่แล้วนะครับ แต่เราสามารถมากดตรงนี้นะเพื่อ refine ผลตรงนี้นะ เช่น เราอยากจะเปลี่ยนโทนให้มันแบบว่าเป็นทางการมากขึ้น หรือไม่ก็ให้มันเป็นทางการน้อยลงนะเป็น casual นะ หรือเราจะให้มันสรุปมากกว่านี้Summarize คือสรุปนะ bullet type ก็คือเปลี่ยนให้มันเป็นตัวจุดๆนะครับ เป็นหัวข้อจุดๆไป หรือ elaborate คือให้มันยาวกว่าเดิม shorten นี่คือสั้นกว่าเดิม หรือจะเปลี่ยนหมดเลยก็ได้ นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนอะไรใส่เข้าไปเองเลยก็ได้มาอยากให้มันเป็นอะไรมากกว่านี้ อยากให้มันเป็นเพลงร็อก เดี๋ยวนี้ลอง insert ไปก่อนท่านี้ก็จะได้แล้วจดหมายมา เราก็แก้ไขตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังใช้ไม่ได้หมดหรอกนะ เราต้องมาแก้ไขอีก เพราะว่ามันต้องมีรายละเอียดเรื่องของตัวประวัติของเราจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอันหนึ่งนะครับ ก็ให้ create resume จำลองขึ้นมาอันหนึ่งนะ ของเป็น developer นะครับ ในที่อยู่ในวงการ generative AI นะ โดยใช้ชื่อว่า l i g a m นะครับลองดูว่า create ได้ไหมมาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับก็จะมีเป็นตัวอย่างนะ มีชื่อที่อยู่อะไรนะแล้วก็มีแบบว่า summary ของตัว resume อันนี้มานะ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะ ก็จะมีแบบว่าสมมุติขึ้นมาให้นะสมมุติว่า โอเค ผมเอาแค่นี้แหละ แล้วก็ insert เข้ามานะครับ ทีนี้ผมดู skill แล้วเนี่ย ผมว่าเอ๊ skill แค่นี้มันพอหรือเปล่าใช่ไหม ผมก็จะให้มันเขียนเพิ่มนะใน list ตรงนี้นะครับ ผมเขียนเพิ่มนะครับ เป็นคำถามนะ ว่าเอ๊ะ skill อะไรที่มันต้องใช้ในการสร้าง large language model app นะ มันเป็น bullet อยู่นะครับตรงนี้ มันก็จะใส่ bullet ไปให้เราเพิ่มอย่างนี้นะมาแล้วนะครับ ผมก็จะ ใส่เพิ่มเข้าไปนี่ลบตรงนี้ออกนิดนึงนี่ ไหมครับ ดูดีขึ้นไหมเนี่ย เป็นแบบว่าเขียน Python JavaScript ได้เป็นระดับดีนะครับ ต้องดูด้วยมันซ้ำกับอันเดิมไหมนะ ต่อมานะครับ สมมุติว่าเราอยากจะแก้ไขข้อความเหล่านี้นะ โดยที่ไม่อยากเขียนใหม่ทั้งหมดนะ อยากจะให้อธิบายให้มันมากขึ้นนะครับ ให้เราทำการลากนะครับ ให้มันมีแถบเนี่ยเป็นตัวเลือกข้อความทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเรามีการเลือกข้อความใดๆเอาไว้เนี่ย พอเรากดปุ่ม Help Me Write เนี่ย มันจะเป็นเมนูอย่างนี้ขึ้นมาแทน ในเมนูก็จะมีตามนี้นะครับ ก็คือให้เลือกโทนเหมือนกับเมื่อกี้เปียบเลย แต่ว่าก็สามารถใส่ custom ได้เหมือนเดิมนะ อย่างตัวอย่างนี้เราอยากให้มันเขียนยาวขึ้นนะ ผมก็จะเลือกเป็น elaborate นะครับ ออกมาแล้วนะครับ คือเวลาเลือกเนี่ยเราจะต้องเลือกไอ้พวกเนี่ยให้มันรู้context เราด้วยนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เลื่อนลงมาดูนะ นี่ก็จะยาวขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมครับเนี่ยเป็นการใส่ประสบการณ์เพิ่มนะ ว่าให้เป็นการเคยพัฒนา text to image generation model อะไรก็ว่าไป เมื่อเราแก้ไขจนพอใจแล้วนะครับ เลือกดูจนพอใจแล้วทำการ refine จนพอใจหมดแล้วนะ ก็สามารถกดปุ่ม replace ได้เลยนะ ถ้ากดปุ่ม replace เนี่ยมันก็จะไปแทนที่ไอตัวอักษรที่เราเลือกไว้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ากด insert เนี่ยมันก็จะใส่เข้าไปใหม่อย่างนี้ เรากด replace ไปเลยนะครับ ก็จะดูดีกว่าเดิมเห็นไหมเพราะว่ามันดูยาวขึ้นนะเราก็ต้องมาอ่านในนี้ทีนึง ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าสมมุติว่าเราเขียนเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สมมติผมเขียนตัวเอกสารที่จะอธิบายเกี่ยวกับความหมายของ Large Language Model อันนี้ copy มาจากตัว Wikipedia อันนี้นะครับนะก็สมมุติว่าเราได้อันนี้มานะ แล้วเราอยากจะให้ Gemini มาช่วยนะครับ มันช่วยไงได้บ้าง อันดับแรกเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะได้ไอเดียหลักๆ ของตัวข้อความเหล่านี้นะ เช่นอันนี้มันพูดถึงว่า LLM Large Language Model เนี่ยคืออะไรถูกไหม แล้วก็จะบอกว่ามันจะมีแบบว่าการพัฒนาสั้นๆของ LLM นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกลากนี้ทั้งหมดนะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น bullet type เนี่ยก็คือให้มันเป็น bullet นะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะทำเป็น bullet มาให้เรานะ โดยสรุปจากเนื้อหาที่เราเลือกเมื่อกี้มา ถ้าเราไม่อยากให้มันไปตัวทับตัวที่แล้วนะ เราก็กด insert นะครับ มันก็จะอยู่ใต้ตัวที่อยู่พวกนี้นะ เราก็จะเห็น อ๋อ มันมีไอเดียตรงนี้เกิดขึ้นมา เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ทำเป็นสไลด์ แล้วก็พูดถึงไอเดียหลักๆ ในนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ใช้ได้นะ หรือถ้าเราบอกตรงนี้ปุ๊บ เอ๊ะความหมายของมันเนี่ย มันยังน้อยไปใช่ไหม แล้วก็เลือกนะครับ เลือกข้อความตรงนี้ แล้วก็เลือกให้มัน elaborate ก็คือให้มันยาวขึ้น นี่นะครับ ก็สะดวกมากๆเลยเห็นไหม อันนี้ก็คืออธิบายเพิ่มเติมว่ามันคืออะไร มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ เยอะมากนะ เราก็สามารถสมมุติเราชอบอันนี้แล้วก็ replace ไป มันก็ไปแทนที่ จากเมื่อกี้ที่มันมีแค่ย่อหน้าเดียวเห็นไหม มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาว่า LLM คืออะไร เป็นภาษาอังกฤษนะขึ้นมา คือเสียดายมากเลยที่ใช้ภาษาไทยไม่ได้นะ แต่ว่าก็สำหรับใครที่ทำงานกับภาษาอังกฤษนะ ก็โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างนะ ทีนี้ หรือบางทีเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยโอ้โหเอกสารนี้มันยาวมากเลย เราอยากจะได้เป็นสรุปสั้นๆน่ะเพื่อที่ไปใส่ในตัวโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือเป็นบล็อกหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับก็เลื่อนลงมานิดนึง เราก็ทำการเลือกทั้งหมดอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตรงนี้แล้วเลือก summarize นะครับ มันก็จะทำการสรุปตัวเนื้อหาหลักของทั้งเอกสารที่เราเลือกเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองอ่านดูตรงนี้นะว่าสรุปอย่างนี้มันโอเคไหม แต่ถ้าเราบอกว่ามันยังยาวไปเราต้องการไปโพสต์ในตัว Facebook อย่างนี้เราก็กด shorten ให้มันสั้นลง มันก็จะสรุปของในสรุปอีกทีหนึ่งเหลือแค่นี้เลยนะ แล้วก็กด insert เข้าไปก็ได้ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ ที่เราไว้เคอร์เซอร์ล่างสุดเมื่อกี้ ก็เป็นการสรุปทั้งบทความให้เราสั้นๆตรงนี้นะครับ หรือบางครั้งเราอ่านปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นทางการพอใช่ไหมเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นโทนให้เป็น formal มันก็จะเปลี่ยนโทนเป็น formal กว่าเดิม คำศัพท์อะไรต่างๆที่มันใช้เนี่ย มันก็จะมีความเป็นทางการมากกว่าเดิมเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้แทนคำว่า R ก็จะเป็น constitute category อะไรอย่างเงี้ยไป ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบก็ถ้าเกิดจะให้มันแทนที่ก็กด replace ถ้าจะให้มันอยู่ข้างล่างก็กด insert หรือว่าถ้าเราอยากได้ใจความเดิมนะครับ แต่ว่าให้มันเขียนใหม่นะ โดยคำศัพท์คำอื่นนะ ก็สามารถเลือกเป็น rephrase ได้ มันก็คือการ paraphrase นะครับ ก็คือการสั่งให้มันเขียนใหม่นะ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่า input output เป็นยังไงนะ ก็สามารถมาดูได้นะว่ามันเป็นมีการแก้อะไรไปบ้างนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะสุดท้ายนะครับ อยากให้มัน proofread เอกสารเราว่าภาษาอังกฤษถูกไหมใช่ไหมเราก็ทำการเลือกทั้งหมดนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เลือกให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นคลิกคำว่า proofread เขาก็จะทำการ proofread มาให้เรานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ความเปลี่ยนแปลงนะเราก็อาจจะเลือกแค่ทีละท่อนนะ ทีละ paragraph อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีก use case สุดท้ายนะที่อยากจะแนะนำก็คือว่าสมมุติว่าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะแล้วเราอยากจะเขียนอะไรเพิ่มไปสักอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องเริ่มเขียนใหม่เองทั้งหมดนะ เช่นตรงนี้นะครับเขาพูดถึงเป็น history ของตัว LLM นะ เราอยากจะเพิ่มประวัติของ Gemini อ่ะแต่ว่าเราไม่อยากเขียนเองทั้งหมดนะเราก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt เข้าไป ตรงนี้นะ ว่าเป็น a brief history of Google Gemini แล้วก็กด create นะครับ มาแล้วนะครับนี่เห็นไหมก็จะพูดเนี่ย Google Gemini ตึ๊ดๆอะไรไปอย่างนี้นะ แล้วก็ insert เข้าไปได้แล้วนะครับ1 paragraph แต่เหมือนเดิมนะ เราต้องมาทำการตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก่อนนะ ว่ามันถูกต้องจริงหรือเปล่า ต้องมีเช็คว่ามัน hallucinate ไหม แต่ว่าก็ดีกว่าเริ่มเขียนเองทั้งหมดนะครับเอาไปเขียนในช่วงพวกบทความวิจัยก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ prompt ที่มันดีกว่านี้นิดนึงนะครับ หรือสุดท้ายสำหรับคนที่ทำงานที่ต้องติดต่อกับลูกค้า หรือว่าต้องมีการโพสต์โซเชียลมีเดียนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าอยากจะเขียนไปอีเมลไปขอโทษลูกค้าที่ว่าส่งตัวสินค้าไปไม่ครบนะครับ เขียนนี้นะครับ write an apology letter นะครับ To a customer for incomplete item deliver นะ ก็คือส่งของไม่ครบ ส่งไปบอกลูกค้าหน่อยนะแล้วก็ดูตามนี้นะ แล้วก็ดูตาม เนื้อหาข้างในนี้ แล้วก็แก้ไขเป็นบริษัทของเราเป็นรายละเอียดของเราอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็จะมีการ สมมุติเหตุการณ์ให้เราว่าอีก2-3วันส่งถึงนะ แล้วก็จะมีส่วนลดอะไรให้อะไรเงี้ย ก็ไปใช้ได้นะครับถ้าไงลองไปใช้กันดูนะครับ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วถือว่าชอบมากนะสำหรับคนที่ต้องใช้งานภาษาอังกฤษเป็นประจำนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ก็จะทำสำหรับตัว Google Slide นะ แล้วก็ Google Sheet แล้วก็ใน Gmail นะ ทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้ตัว Gemini ไปใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ไว้นะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ